เราจะต้องไหว้องค์พ่อยังไงเพื่อขอพร สมมุติวันนี้ค่ะ คุณจะยังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ฟังเป็นนิทานแต่ถ้าใครที่เชื่อแล้วใครที่บูชาอยู่แล้วหรือใครที่ไม่ได้บูชาแต่มีความเชื่อฟังนะคะ ให้คุณเอาน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นี่คือการขอนะคะไม่ได้บน ไม่ได้บนไม่ได้อะไร ขอค่ะ หรือคุณจะไปวัดที่มีองค์พ่อพญานาคก็ได้หรือที่บ้านคุณมีองค์พ่อพญานาคก็ได้นะคะ ให้คุณนะคะเอาน้ำที่สะอาดสะอาดเลยนะคะน้ำบริสุทธิ์น้ำที่แบบเปิดจากขวดนะคะ หนึ่งขัน พร้อมกับดอกมะลิ นะคะพร้อมกับดอกมะลิ โปรยนะคะ โปรยลงไปในน้ำ แล้วก็ยกขึ้น นะคะแล้วก็ เอ่ยถึงขอเรียกชื่อท่าน อย่างเช่น ครูไหว้ทุกวันก็คือ องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่สัตตนาคานาคราชพ่อปู่อนันตนาคราชนะคะที่ครูเอ่ยชื่อแล้วก็ องค์มุจลินหรืออะไรก็แล้วแต่ครูก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ครูก็จะเอ่ยว่าองค์พญานาคทุกพระองค์อย่างเงี้ยค่ะ ลูกชื่ออ่านี่นี่นี่นี้ ลูก มาขอพรขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ก็ขอไป ขอไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะไม่ต้องขอทุกวันค่ะคือขอทุกวันน่ะได้แต่ไม่ต้องทำน้ำแบบนี้ทุกวัน เหมือนเราทำแบบนี้ค่ะแล้วก็เสร็จแล้ว ก็เหมือนให้เราพรมแบบ พรมน้ำให้ทั่วๆค่ะสมมติว่าอยู่นอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็พรม อะไรแบบนี้ค่ะประมาณนั้นแล้วก็ตั้งน้ำไว้เก้าวันประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่า อันนี้คือได้น่าจะได้ยินมาจากหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อที่ที่ท่านสร้างวัดนี้ค่ะ น้องบอกว่า เคยเคยไปทำรายการ น้องไปรายการไหนก็ช่างน้องต้องบวงสรวงก่อนทุกครั้งแล้วบางทีเจ้าของรายการเอ่ยอะไรเอ่ยไม่เชื่อไงคุณเข้าใจไหมไม่มีความเชื่อเรื่องนี้ไง แล้วพอน้องจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้ คุณเชื่อไหมรายการถ่ายไม่ได้เลย ทำยังไงก็ถ่ายไม่ได้เพราะมันเกิดความเชื่อไปแล้วอะค่ะ จนน้องอะนึกได้จนคนในนั้นอะที่ที่เขารู้อะค่ะเขานึกได้เขาก็เลยรีบไปหาขันแล้วก็รีบไปหาซื้อ อ่าดอกมะลิอะค่ะ โปรยในน้ำในขันนะคะขันเงินน่ะ แล้วก็ขอขมาแล้วก็ขอเปิดทางแล้วก็ขอโชคขอลาภคุณเชื่อไหมคะถ่ายได้ราบรื่นแล้วรายการก็ติดอันดับเลยค่ะ อ่ะประมาณนั้น นี่แหละค่ะสูตรที่ครูจะเอามาให้คุณ